สวัสดีครับ พบกับ CQ Cook นะครับ วันนี้นะครับจะมา แบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้แอป Cello นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ ข้อมูลมันเต็มนะครับ ไม่สามารถที่จะกดลงนะฮะ กดคีย์ลงนะฮะ มีวิธีการยังไง เดี๋ยวไป ดูกันพร้อมกันเลยนะ เริ่มแรกครับ เรากดที่แอป Cello นะฮะ กดไปที่3ขีดครับ กดไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็เราให้เราเลื่อนหาคำว่าประวัตินะครับ ขออภัยครับมันไม่ไป <laughs> เอาโอเค กดไปที่ประวัตินะครับ มาแล้ว เห็น นี่น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับนะฮะ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จะขึ้นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะมาดูตรงนี้ก่อน เห็นตรงทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือ ข้อมูลที่ ไม่ได้ลบนะครับใน14,000นะฮะ กดล้างข้อมูลครับ ตรงนี้ กดตกลง เรารอสักครู่ครับ ระหว่างรอเนื่องจากว่า 14,000 กว่าข้อความฮะ
这次我真的睡着了。
คือข้อเพราะว่าคือใช้กันเยอะนะฮะ พยายาม ลบทุกวันนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้นะแนะนำว่าให้ลบ ทุกวันฮะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหรือออกเวรแล้วนะครับ เพื่อที่จะ อะไรจะทำให้ตัวแอปเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นได้เสถียรขึ้น นะครับ เกี่ยวกับ โทรศัพท์ตัวนี้นะฮะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง Security Cook นะฮะ จะนำความรู้ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ กำลังลบนะครับ ต้องใจเย็นๆ 14,000 14,000 ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะทุกคน อ๋อมันเงามันกล้องโอเค เดี๋ยวนะฮะ ทุลักทุเลหน่อยเนี่ย กำลังลบนะครับกำลังลบ ปล่อยไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทุกคน อย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะครับปล่อยให้เจ้าแอปเนี่ย ล้างประวัติเสร็จก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับนี่ฮะ ล้างข้อมูลเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วทีนี้นะครับ กดกลับนะครับ โอเค
这一次我真的睡着了。
คราวนี้นะครับให้เราไปที่ ห้องสนทนาหรือว่าติดต่อนะครับตรงขึ้นขีดแดงๆนี่นะฮะ ให้เราไปเช็คดูนะครับว่าข้อความเนี่ยมัน หมดหรือยัง โอเค กดไปที่กล่องข้อความครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมครับ โอเคนี่คือข้อความใหม่นะเมื่อกี้เนี่ยผมลบไปหมดแล้วโอเค เสร็จแล้วเราก็กดออกจากแอปได้เลยครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการ ลบไฟล์ขยะนะครับในแอป Zello ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Security Cook ด้วยนะครับในการที่จะ นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับแอป Zello มาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ